สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Nillaya Tarot นะคะ ในครั้งนี้จะเป็นการทำนายด้านความรักความสัมพันธ์ให้กับผู้ที่เกิดในราศีหรือลัคนามังกร ในช่วงระหว่างวันที่ 16 ถึง 30 มิถุนายน 2564 ขอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe และ share และคอมเมนต์ใน channel นะคะ เราลองไปอัปเดตสถานการณ์กันนะคะ ว่าในช่วงนี้ Energy ตัวตนความรู้สึกนึกคิดของชาวมังกร ด้านความรักความสัมพันธ์จะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ในช่วงครึ่งหลังของเดือนมิถุนายนนั่นเอง Eight of Wands The Emperor และ Judgment นะคะ เอาละสำหรับชาวมังกรเองนะคะ ในช่วงนี้ก็ค่อนข้างที่จะ เรียกว่าถ้าคุณ คอย เคยยอมใครมากๆนะคะ หรือว่าแบบลักษณะที่ เป็นความสัมพันธ์ที่คุณ ต้องเป็นตกอยู่ในฐานะคนที่แบบว่า เสียใจนะคะ หรือว่าเจ็บปวดนะคะ คุณอาจจะอยากที่จะเรียก power ตัวเองกลับมานะคะ ที่จะอยากที่จะ มีความเด็ดเดี่ยวในตัวเอง เรียกว่ามีศักดิ์ศรีในตัวเองขึ้นมานะคะ คุณค่อนข้างที่จะมีอีโก้นะ แล้วก็คุณอยากที่จะ มันเหมือนเป็นช่วงเวลานะคะ ที่แบบเหมือนคุณได้ตื่นรู้ขึ้นมานะคะ judgment เหมือนคุณได้ปลดปล่อยอะไรบางอย่างนะคะ ที่แบบว่าคุณอาจจะไปค้นพบ ความจริงอะไรบางอย่างด้วย แล้วความจริงนั้นก็ทำให้คุณสามารถปลดปล่อยอะไรบางอย่างออกไปได้อย่าง เมื่อก่อนมันอาจจะยากแต่ตอนนี้ก็ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็มันอาจจะถึงเวลานะคะที่แบบว่า คุณจะต้องยอมรับนะคะในเรื่องความจริงในเรื่องของ ผล นะของ การกระทำต่างๆที่ผ่านมารวมถึงเรื่องผลของความรักด้วย ถ้าหากว่าที่ผ่านมานะเรารู้ดีแหละว่าความรักเนี่ย มันมีที่มาที่ไปอย่างไรนะคะ แล้วก็มันสามารถที่จะไปต่อกันได้มากน้อยแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณจะพอที่จะเดาทิศทางของมันได้นั่นเองนะคะ มีพลังงานของการที่จะมีการติดต่อสื่อสารนะคะ หรือว่าเป็นพลังงานที่มีในเรื่องราวของความรักเข้ามาหาแบบ ที่คุณไม่ได้คาดคิดด้วยนะคะ ด้วย แปดไม้เข้ามานะ คนที่คุณอาจจะได้ดิวด้วยก็คือ ชาวเมษนั่นเอง นี้เราลองไปดูนะคะว่า energy ของเขาจะเป็นอย่างไร ขอทราบ energy ตัวตนความรู้สึกนึกคิดของเขาในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างเอ่ย สำหรับ energy ของเขานะคะ มี 3 ถ้วย 2 เหรียญ และ justice โอเคenergy ของเขาดูเหมือนเป็นลักษณะที่ ต้องการที่จะตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องราวของความรักนี้นะคะ เขาอาจจะหา ข้อดีข้อเสียมาคิดสระตะมากมายนะคะว่าจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้หรือว่าอยากที่จะ ไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะเขามีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันอาจจะดูไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่นะคะมันดูแบบว่าบางทีก็เป็นความสัมพันธ์ที่ เกี่ยวข้องกับการมามาหายหายนะคะแล้วก็อาจจะเป็นตัวเขาเองก็ได้นะคะ ที่ <coughs> มีลักษณะมามาหายหายหรือว่าอยากที่จะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้นะคะทั้งนี้อยู่ที่เขาอยากจะตัดสินใจนั่นเองนะคะเขามีความรู้สึกว่า ความสัมพันธ์ที่ผ่านมามันอาจจะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่หรือว่าเป็นความสัมพันธ์แบบลักษณะของความเป็นเพื่อนนะคะหรือความเป็นมากกว่าเพื่อนนั่นเอง เขายังต้องการอะไรที่มัน จากการที่อยากที่จะตัดสินใจนะคะแต่ตอนนี้เขาอยากที่จะเหมือนกับตัดสินใจให้มันเด็ดขาดลงมากขึ้นนะคะ คุณอาจจะดีลกับชาวตุลนั่นเองนะคะเอาละ นี้เราลองไปดูนะคะสถานการณ์ด้านความรักความสัมพันธ์เป็นอย่างไร1ดาบเข้ามานะคะมี1ดาบกับ1ไม้นะคะในนี้ อาจจะมีในเรื่องราวของการเริ่มต้นนะคะของความรักครั้งใหม่ เข้ามาได้เหมือนกันนะคะทีนี้เนี่ยเราลองไปดูว่าแล้วสถานการณ์ของ1ดาบเนี่ยบางทีอาจจะเกี่ยวข้องกับการที่คุณจะได้ มันมีความจริงอะไรบางอย่างปรากฏขึ้นนะคะแล้วคุณอาจจะทำให้คุณตัดสินใจหรือว่าอยากที่จะตัดสินใจให้เด็ดขาดเกี่ยวกับความรักครั้งนี้นะคะ ให้มัน หาข้อยุติหรือข้อตกลงอะไรที่มันเด็ดขาดลงไปนั่นเองนะคะคือเป็นลักษณะของคุณอาจจะ ไปค้นพบนะคะหรือว่ารู้ว่า มีใครบางคนที่อาจจะมีการทำอะไรลับหลังได้นะคะเจ็ดดาบหรือว่าแบบว่าเป็นลักษณะของการที่ หรือว่า มีอะไรปิดบังซ่อนเร้นนะคะปิดบังซ่อนเร้นเราแล้วก็ไม่บอกความจริงอะไรบางอย่างตรงนี้นะคะที่ทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยคุณมีความรู้สึกว่า มันอาจจะต้องถอยกลับมาอยู่กับพื้นที่ของตัวเองแล้วตอนนี้นะคะกลับมาคิดพิจารณานะคะเป็นเหมือนแฮงแมนเนี่ยนะคะที่อยากจะ อยู่ในพื้นที่ตัวเองเพราะว่าไม่ค่อยอยากที่จะ take action อะไรในช่วงนี้มากนักนะคะหรือคุณมีความรู้สึกว่า มันอาจจะค่อนข้าง เหนื่อยนะคะหรือว่าหมดแรงหรือว่าเป็นลักษณะที่แบบ เราไม่รู้จะจัดการยังไงกับความปัญหาตรงนี้นะคะแต่คุณก็พยายามคิดอยู่นั่นเองนะคะแล้วทีนี้เนี่ยมันมีไพ่ The World เข้ามาเนี่ยนะคะมันอาจจะเป็นเรื่องของการจบของวงจรเก่าๆหรือวงจรอะไรบางอย่างหรือว่าพยายามที่จะตัดจบปัญหาอะไรบางอย่างนะคะให้มันเสร็จสิ้นเด็ดขาดลงไปนะคะแต่ถ้าเป็นการจบเนี่ยคุณก็อยากที่จะแบบว่าโอเคจบอย่างผู้ชนะนั่นเองนะคะทีนี้ The Devil นะคะ เป็น energy ของชาวมังกรนี่แหละนะคุณอาจจะเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับความรักที่มันดูไม่ค่อยชัดเจนนะคะ ไล่ไปตั้งแต่ความรักที่มันดูสมหวังยากนะคะหรือว่ามีความเป็นไปได้ยากหรือว่าเกี่ยวข้องกับอะไรที่เป็นความรักมากกว่าคนสองคน ตรงนี้นะคะซึ่งมันทำให้เกิดความ toxic ในความสัมพันธ์นะคะมีความทุกข์มากกว่าความสุขนะมีความ อาจจะมีในเรื่องของความขัดแย้งกันนะคะแล้วก็อะไรที่มีรู้สึกมีความสูญเสียความน้อยอกน้อยใจอยู่ในความสัมพันธ์นะคะการไม่ได้รับการดูแลหรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้เรารู้สึกถึง การตัดไม่ขาดนะคะการตัดไม่ขาดอยู่ก็ช้ำนะคะจะเลิกก็เสียใจเป็นแบบนั้นนะ ทีนี้ใน energy ของ Page of Swords เนี่ยนะคะคุณแบบว่าพยายามที่จะดึง พลังอำนาจกลับมาสู่ตัวเองตรงนี้นะคะคุณอาจจะสร้างกำแพงใส่เขานะแต่ว่าด้วยความที่แบบเหมือนมันยังมีอะไรที่ยังเกี่ยวข้องกันอยู่หรือว่ายังตัดไม่ขาดไปซะทีเดียวคุณก็เลยเป็นลักษณะของคนที่ไปสืบส่องเรื่องราวชีวิตของเขานะคะหรือว่ายังอยากรู้เรื่องราวของชีวิตของเขาอยู่นั่นเองทีนี้ในเรื่องของหนึ่งไม้ขึ้นมาเนี่ยนะคะเขาบอกว่าเป็นการที่จะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะเข้ามานะแต่เราเห็น energy ของคนนั้นอะ เขาก็ยังดูที่ยังมี energy ของความคิดถึงตัวคุณนะคะแล้วก็ยังเหมือนพยายามอยากที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันดีขึ้นนะคะเขาอาจจะเข้ามาทำให้มันดูสม่ำเสมอขึ้นหรือบางคนอาจจะมีส่งข้อความมาอย่างที่คุณคาดไม่ถึงอะไรเงี้ยหรือพยายามที่อยากจะมา พัฒนาความสัมพันธ์นะคะมากกว่าเดิมนะคะจึงมีความรู้สึกค่อนข้างที่จะแปลกใจกับตรงนี้อยู่เหมือนกันนะคะส่วนคนที่จบไปอย่าง complete สมบูรณ์บริบูรณ์แล้วเนี่ยนะคะก็จะบอกว่าการเริ่มต้นใหม่ของคุณในตอนนี้มันดีมากๆเลยนะคะเพราะว่ามันเห็นถึงอนาคตนะที่แบบว่ามีความสดใสอยู่ตรงนั้นและที่สำคัญก็คือมี2ถ้วยนั่นเองนะคะการที่แบบว่าได้พบเจอกับใครสักคนหนึ่งที่เป็นคนที่ใช่สำหรับเราหรือว่าเป็นเรื่องของเนื้อคู่บุพเพสันนิวาสอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะตรงนี้ไพ่2ถ้วยอ่ะก็เป็นความรักดีๆที่ได้เกิดขึ้นนั่นเองนะคะก็ค่อนข้างที่จะเป็น ช่วงเวลานะคะที่มีความหลากหลายมีทั้งการจบการเริ่มต้นใหม่นะคะมีโมเมนต์ที่ดีๆของความรักเนาะแต่ว่าบางทีมันก็เหมือนกับยังตัด energy เก่าๆอะไรบางอย่างไม่ได้สนิทนั่นเองโอเคทีนี้เราลองไปดูความในใจของเขาคนนั้นกันบ้าง ข้อความในใจเขาคนนั้นที่อยากจะบอกกับ ชาวมังกรนะคะ I can't think the right word to say เขา บางทีที่เขาไม่พูดนะคะ หรือว่าเงียบไปหรืออะไรก็แล้วแต่เขาคิดว่า เขาไม่รู้จะหาคำพูดอะไร ที่จะมาพูดกับคุณดีที่มันจะ เหมาะสมนะคะ My inner child feels insecure and not good enough เขามีปมประเด็นปัญหาในใจนะคะ เช่น ปมประเด็นในวัยเด็กของเขาที่เขารู้สึกว่าเขาไม่ดีพอนะคะ แล้วก็ เขารู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยเกี่ยวกับเรื่องการที่เขาจะมีความรักนะ I keep feeding my ego despite knowing the outcome เขาอะเป็นคนที่มีอีโก้สูงนะคะ เขาพยายาม คือเขารู้แหละว่าถ้าเขา take action ออกมานะคะ ลดละอีโก้ของเขาอะผลลัพธ์ของความสัมพันธ์เนี้ยมันจะออกมาดี แต่เขาก็ยังถืออีโก้ของเขาไว้นั่นเอง I won't give up on us แต่จะขอบอกว่าเขาจะไม่ยอมแพ้กับความสัมพันธ์นี้นะคะ เพราะฉะนั้น Devil จึงขึ้นมานะคะ ยังไงเนี่ยเขาจะพยายามสู้จนถึงที่สุดนะคะ แล้วก็เขา ยังจะไม่ยอมแพ้นะคะ เท่าที่เห็นในช่วง ครึ่งหลังนี้นะคะ โอเค ทีนี้เราลองไปดู ภาพความรักความสัมพันธ์ของชาวมังกร ภาพความรักความสัมพันธ์ในที่นี้เราเห็นถึงความนิ่งเงียบนะคะ มี moment ของความนิ่งเงียบของชาวมังกรอยู่นะคะ มีคนดีลกับชาวกันย์ด้วยนะคะ Energy ที่ดีลอยู่ด้วยนะคะ มีชาวธาตุลมด้วยนะคะ มีตุลกุม มันมีเรื่องของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เหมือนกัน มีคนอยากที่จะเข้ามาขอโอกาส มอบโอกาส ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะ หรือว่าอาจจะอยากงอนง้อขอคืนดีแบบนี้ได้นะคะ รวมถึงการเริ่มต้นใหม่ด้วย แต่ว่ามันเป็นลักษณะของ ความรักที่มันเรามีความรู้สึกได้อะว่ามันยังอยู่ในอะไรที่มันยังดูจับต้องไม่ค่อยได้มากนักนะคะ ยังมีการสวมหน้ากาก ใส่กันอยู่ หรือว่ายังมีการที่เรียกว่ามี ช้อยนะคะ มีตัวเลือกนะ แล้วเราก็ยังรู้สึกว่าโอเค มันอาจจะยังดูไม่ค่อยมั่นคง หรือเราตกอยู่ในภวังค์ที่มันยังไม่ได้มีอะไร ที่เป็นหลักฐานเป็นหนักแน่นในความสัมพันธ์นี้สักเท่าไหร่ Journey ในเส้นทางของความรักในครั้งนี้ สำหรับชาวมังกรในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้าง Try not to act มีคนพยายามที่จะไม่แสดงออกมากนักในความสัมพันธ์นี้นะคะ Divine Timing ความสัมพันธ์นี้รอในเรื่องของวันเวลาที่เหมาะสม นะคะ จะมีการ กลับมายูเนียนกันนะคะ กลับมาคืนดีกัน กลับมาปองดองกัน หรือว่าการกลับมาของใครบางคนที่เป็นคู่กันนะคะ อาจจะเป็นคู่ในอดีตชาติก็แล้วแต่นะคะ มันอาจจะต้องรอในช่วงระยะเวลาที่เหมาะสม ซึ่งบางคนอาจจะเจอในช่วงนี้ก็ได้นะคะ เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมของคุณ หรือบางคนอาจจะต้องรอไปอีกสักนิดนึงนะคะ จนกว่าจะ ได้ช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับคุณและเขา แต่อย่างไรก็ตามนะ มันเป็นแสดงถึงความเป็นคู่นะคะของคำว่า divine ในที่นี้นั่นเองนะคะ ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้จัดสรรไว้แล้วนั่นเอง นี้เราลองไปดูในส่วนของลักษณะความสัมพันธ์ ลักษณะความสัมพันธ์ของ ชาวมังกรในช่วงนี้นะคะ Let go very soon และ we shall meet again เนี่ยค่ะ มีการที่จะได้กลับมาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในเร็วๆนี้ด้วยนะ very soon แต่หมายถึงว่ามันจะต้องมีการ let go ก่อน ปล่อยวางก่อน ตัดใจก่อน หรือว่าการ move on นะคะ เป็นลักษณะแบบนี้ก่อนนะ ถึงจะแบบเกิดการที่จะแบบว่าอีกคนนึงเนี่ย เขาจะได้เรียนรู้นะคะว่าโอเค ในการที่จะได้มา กลับมาคืนดี พบเจอกันอีกครั้งหนึ่ง ก็เหมือนกับการที่จะได้เห็นคุณค่าในตัวเรา ก่อนนั่นเองนะคะ ถึงจะได้มีการกลับมาอีกครั้ง คำแนะนำสำหรับชาวมังกรในช่วงนี้ หรืออีกในหนึ่งนะคะ หมายถึงว่าการที่let go จาก energy เดิมๆนะคะ คุณก็จะได้พบกับ energy ใหม่ ที่เป็นการกลับมาของคนที่เคยผูกพันกันมาลักษณะของเนื้อคู่เร็วๆนี้ก็จะเข้ามาได้เช่นกัน แก้ไขนะคะ หรือว่าคำแนะนำนะคะ Honeymoon enjoy the bliss of holiday time together และ make the effort religious factor ความสัมพันธ์นี้นะคะ บางทีมันมีเรื่องของ ปัญหาอุปสรรค ปัจจัยอื่นๆเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ เช่นในเรื่องของ ศาสนานะคะ เข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องของความสัมพันธ์นี้ ชนชาติเชื้อชาติ สังคม วัฒนธรรม หรืออะไรแบบนี้นะคะ ก็สามารถที่จะเป็นปัจจัยได้เหมือนกันนะคะ อาจจะไม่ได้เรื่องศาสนาอย่างเดียวนะคะ มันเป็นปัจจัยประกอบอื่นๆนะที่ทำให้คุณกับเขาอาจจะมีอุปสรรคกันได้ มันก็เลยต้องการ make the effort นะคะ ก็คือต้องเหมือนกับต้องออกแรงหน่อย พยายามกับความสัมพันธ์นี้นิดนึงนะคะ เพื่อก้าวข้ามผ่านปัญหาอุปสรรคต่างๆลงไปอ่ะ สองคนนี้นะคะ ถึงจะได้มีโอกาสที่จะได้ กลับมีโอกาสที่จะได้ใช้เวลาร่วมกัน หรือพัฒนาความสัมพันธ์ร่วมกัน ในอนาคตคุณอาจจะได้แบบใช้เวลาในเรื่องของการ มี การแต่งงานนะคะ หรือว่าการมีคอมมิตเมนต์ร่วมกันนั่นเอง ข้อคิดสำหรับชาวมังกรในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้าง ข้อคิดนะคะ just let it go คุณต้องปล่อยไปก่อนแหละค่ะนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นลักษณะของ the devil ที่แบบว่า ปล่อยความสัมพันธ์ที่ toxic ไปไม่ได้นะคะ คุณก็จะวนเวียนนะคะ วนเวียนอยู่ในพลังงานที่แบบว่าเป็นทุกข์เป็นเศร้าไม่ดีนะคะทำให้เราเนี่ยหม่นหมอง แล้วก็ไม่สามารถก้าวข้ามผ่านปัญหาอุปสรรคได้ แล้วก็ ทำให้เราเนี่ยนะคะเสียพลังงานดีๆไป เพราะฉะนั้น ไม่ว่าคุณจะต้องการเริ่มต้นกับตัวเองก็ตาม เริ่มต้นกับคนใหม่ก็ตาม หรือแม้แต่ต้องการที่จะให้ความรักเดิมเนี่ยมันดีขึ้นคุณก็ต้อง let go นะคะ มีการที่จะ ปล่อยความรักครั้งนี้ไปก่อน หรือว่าตัดอกตัดใจนะคะ ถ้าความรักครั้งนี้มันมาถึงจุดที่แบบว่า มันต้องการการเยียวยา มันก็ต้องการการปล่อย ตัดใจไปก่อนนั่นเองทีนี้ก็คือเรื่องราวความสัมพันธ์นะคะของชาวมังกรในช่วง ครึ่งหลังของมิถุนายน อย่าลืมสำหรับการกดติดตาม subscribe และแชร์คอมเมนต์นะคะ ติดต่อดูดวงเข้ามาได้ที่ บล็อก description ด้านล่าง นะคะ แล้วก็ กดกระดิ่งเพื่อที่จะอัปเดตคลิปใหม่ๆ ขอบคุณสำหรับการติดตามในวันนี้ด้วยนะคะ แล้วไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ